สวัสดีครับ มาพบกันอีก วันนี้ผมจะมา DIY หรือวิธีการ ซ่อมจอ LCD ของรถแกรนด์ฟิลาโน่ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ น่าจะปี 2500 ประมาณ 5354 ครับ อาการก็คือตัวหน้าจอ LCD เนี่ยนะครับ มันไม่แสดงผล เราจะไม่รู้เลยว่าที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญคือเราจะไม่รู้ว่าน้ำมันรถน่ะ มีอยู่ขนาดไหนแล้ว นะครับ ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่สุด ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องดูนะครับ ส่วนเรื่องของกิโลของเรื่องเลขไมล์ก็เป็นสิ่งรองลงมา พอดีวันนี้ผมก็ลองมาแกะรื้อดู นะครับ ทีแรก ผมรื้อออกมาหมดเลย แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ สรุปแล้วของผมเนี่ยมันเป็นแค่แผ่นฟิล์มด้านหน้า นะครับ จอดโดนตากแดดนานๆเข้ามันพอง เสื่อมสภาพทำให้ไม่โชว์ตัวเลข บังเอิญผมก็ได้ดูใน YouTube นะครับ มีน้องท่านหนึ่งแนะนำไว้ดูมานานแล้วครับ ว่าการเปลี่ยนแผ่นฟิล์มของจอ LCD เนี่ยสามารถใช้ฟิล์ม ของจอคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กได้ ผมก็คิดทำปัจจุบันทันด่วนโดยไม่ได้สั่งแผ่นฟิล์มมาในแอปเขามีขายนะครับ พวกแผ่นฟิล์มชุดซ่อมก็แพงเหมือนกัน ชุดละ200แต่ก็มีฟิล์มนี่จะมีหน้าหลังแต่ส่วนใหญ่แล้ว เท่าที่ผมดูน่าจะเป็นแผ่นหน้า เพราะว่ามันรับความร้อนรถจอดตากแดด แล้วแผ่นฟิล์มมันจะพองหมดสภาพ ของผมนี้ก็ทีแรกรื้อออกมาหมด ปรากฏว่าดูแล้วสภาพแผ่นฟิล์มด้านหลังมันยังดี นะครับ ผมก็เลยประกอบมาโดยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ อันนี้ ผม ถอดลอกแผ่นหน้าออกแล้วนำฟิล์มซึ่งผมไปลอกออกจาก จอคอมเก่ามานะครับ ก็สรุปแล้ว ติดเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้ว เดี๋ยวจะเทส ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง วิธีการที่แนะนำก็คือเราถอดเรือนไมล์ออกมา เดี๋ยววิธีการถอดน็อตผมจะ ย้อนกลับแล้วกันครับ เวลาตอนประกอบ ตอนย้อนกลับตอนประกอบ เพราะว่าตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายไว้ นะครับ นี่สรุปแล้วผมถอดแผ่นฟิล์มแผ่นหน้า ออกมานะครับ แล้วผมแปะแผ่นใหม่เข้าไปแล้ว นะครับ แต่ว่าตัวจอ LCD มันก็เป็นรอยหน่อย ดูแล้วก็ไม่ค่อยเรียบ แต่ว่าจอแสดงผล อันนี้จะย้อนมาประกอบนะครับของผมนี่ ทีแรกถอดทุกชิ้นเลยแต่ประกอบ พวกแผ่นหลังไปละ อันนี้คือ มาประกอบแผ่นหน้าย้อนมา ถ้าเราคิดว่าจะเปลี่ยนเฉพาะแผ่นฟิล์มแผ่นหน้าก็ ถอดเฉพาะกระจกตรงนี้ครับ ออกมากระจกได้ โดยน็อต3ตัวครับ นะครับผมจะย้อนประกอบ น็อต3ตัวนะครับใส่ด้านหน้า
มันเหนื่อยจริงๆแต่ว่าเรื่องเหนื่อยเรื่องสมองนี่มันไม่ใช่แค่เหนื่อยค่ะมันเหนื่อยเรื่องกายด้วยเพราะว่าเราต้องเหมือนใช้กำลังเยอะทุกวันนี้ทั้งรถทั้งคนก็คือทำงานค่อนข้างหนักมากๆเลยค่ะทั้งวันทั้งคืนเกือบจะ24 ชั่วโมงก็ว่าได้
ก็คือเห็นเขา ทำงานหนักจนเกินไปเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำนะครับเรารู้สึกค่อนข้างที่จะเป็นห่วงทางด้านสุขภาพ ต่อให้เงินเดือนมันเกินไปแต่สุขภาพไม่ดีสุดท้ายมันก็ไม่ดีอะครับ ก็เลยกลัวเขาจะเหนื่อยด้วย
ถ้าเวลาถอดก็คือก็ถอดน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ
ก็เลยตัดสินใจว่า ผมช่วยทำที่บ้านดีกว่าผมก็จะมีหน้าที่เวลาเขา รับตามออเดอร์ที่เขาสั่งเรามาเนี่ยเอาไปส่งที่วิเชียรบุรีครับแล้วก็เอาผักที่เราขึ้นไว้เนี่ยเอากลับไปขายที่บ้านด้วยนะครับก็คือเราใส่ผักเราเองในส่วนของการขนส่งเนี่ยครับคือต่อให้ผมเนี่ย สั่งเข้ามานะครับ ดีแม็กคันนี้ครับได้ของดีของคันนี้มาก็การที่ใช้มาคือช่วงล่างนี่หนึบเกาะถนนจัดเลยครับแล้วก็ความเร็วนี่ความแรงนี่ถือว่าจัดและที่สำคัญคือเรื่องของความประหยัดครับประหยัดจัดเลยครับคุ้มค่ามากครับ
ทุกวันที่เราทำงานกันหนักอยู่ก็คือหนึ่งเงินเราจะต้องไม่ขาดมือ เราจะต้องมีสุขภาพชีวิตที่ดีลูกเราจะต้องได้ลูกเราไม่มีโอกาสอะไรคือลูกเราจะต้องได้เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราหาเงินเพื่อจะเอามา support เขาค่ะ ในวันที่เขา มีโอกาสเข้ามาค่ะ เพราะว่ามันคือพวกนี้มันอุปสรรคค่ะจริงๆ
ถ้าจะนิยามรถคันนี้นะครับ ผมว่าเขาเป็นเหมือนเสมือน buddy ของผม ผมให้น้องชื่อว่าน้องมันนี่ครับ ที่ช่วยขนเงิน หาเงินแล้วก็จะทำให้เราไปบรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับผมนะครับ ดีแม็กดีจัดดีจริงครับ
ถึงเวลาพักกับความอร่อยต้องไฟสตาร์ครันชี่สตรอเบอรี่ และโยเกิร์ตเคลือบด้วยไวท์ช็อกโกแลตเต็มคำพร้อมคอนเฟลกกรุบกรอบไรซ์ไทม์อร่อยพอดีคำลองเลย
มีอายุแล้วหูตาไม่ค่อยจะเข้าท่าแล้วครับ ตอนนี้ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนหนุ่มๆแล้ว น็อตของเรือนไม้นี่ก็3จุดนะครับ3ตัว เอาล่ะครับ ทีนี้ มาดู ผลนะครับ ชัดไหมครับ ครับก็สรุปแล้วก็ใช้งานได้ครับ
Night alone without you. Just another day. Another night alone without you. Just another day.